แล้วก็พี่รับขับข้าวของเราซาบซึ้งใจมากค่ะหลังจากเราได้รับจดหมายฉบับหนึ่งจากผู้ชมทางบ้าน
ค่ะ อืม
น่ารักมากเขียนมาด้วยลายมือที่สวยงามมากเลยนะคะ
ค่ะเป็นระเบียบเรียบร้อยชี้แจง่ชัดเจน
ใช ใครจะคิดว่าในยุคสมัยนี้นะเรื่องของการติดต่อสื่อสารยังมีอีกหนึ่งช่องทางที่หลายคนอาจจะหลงลืมไปแล้วนั่นก็คือการเขียนจดหมาย
ค่ะ อืม ส่งจดหมายมาอย่างทีมีการเขียนเองด้วยลายมือด้วยอืม
ใช่ ถูกต้องนะคะเราก็มีรายละเอียดต่างๆนะคะเดี๋ยวจะได้อ่านให้ฟังว่าคร่าวๆนะ
อืม ค่ะ
ว่าจะพูดถึงในเรื่องอะไรบ้างนะคะเป็นจดหมายขอแสดงความคิดเห็นนะคะจากคุณสัจจะนะถ้าสมมติอ่านผิดขออภัยนะคะคุณสัจจะผึกชันทีมนะคะเขียนมาบอกว่าผมเคยแลหนังตะลุงช่อง
อืม
เอ็น บี ที สิบเอ็ดเนี่ยหลายครั้งต่างรู้สึกชอบใจแล้วก็เห็นว่าหนังลุงเนี่ยเป็นสื่อวัฒนธรรมท้องถิ่นที่ให้ความบันเทิงแล้วก็ให้ความรู้แก่สังคมได้ดีในช่วงที่ประเทศกำลังเข้าสู่การเลือกตั้งทั่วไปที่คือถ้าย้อนไปช่วงหลายๆปีที่ผ่านมานะสมัยที่สมบูรณ์อินเดียเลยก็ว่าได้
ค่ะ อืม ค่ะ
เอ็น บีที
อืม
หรือว่าช่องสิบเอ็ด
ค่ะ
สมัยก่อนนั้นมีการนำเสนอหนังตะลุงด้วยนะคะ
ค่ะ
จึงขอแสดงความคิดเห็นว่าหนังตะลุงควรจะเดินหน้ากระตุ้นแนวคิดแล้วก็การตัดสินใจต่อการเลือกพรรคการเมืองในตอนนี้นะเพราะว่ามีผู้สมัครโซโซแล้วก็มีเครื่องเหมือนกับเป็นตัวเลือกเพื่อจะเป็นประโยชน์ให้กับท้องถิ่นแล้วก็ประชาชนได้โดยมิได้ชี้นำเจาะจงต่อพรรคการเมืองหรือว่าผู้สมัครสสและก็ไม่ขัดต่อข้อกฎหมายนี่นะคะก็เลยเขียนจดหมายมา
อืม อืม ค่ะอืมอันนี้ก็คือเป็นประนานา
นะคะ
แต่ว่ารายละเอียดเนี่ยท่านก็เขียนมาอีกเยอะเลยนะคะ
อ่า ใช่มีรายละเอียดเยอะมากเลยนะคะก็เลยอยากจะบอกว่า
อืม
เอ็น บี ที เซาหรือว่าพี่รับขับข้าวของเราค่ะก็ยังคงขอบคุณ
ค่ะ
นะคะมิตรรักแฟนเพลงทางร้ายแล้วก็รวมถึงผู้ชมทุกคนค่ะที่ยังคงติดตามแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะเขียนจดหมายส่งมาขอเสนอแนะติดชมรายการอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถส่งมาได้นะคะที่
<chuckles> ค่ะ อืม ค่ะ
เอ็น บี ที songkhla ค่ะเลขที่สี่สิบถนนนิพัฒน์สงเคราะห์หนึ่งตำบลหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาถ้าเกิดอยู่แค่ๆละแวกนี้ค่ะอยากจะเดินทางมาก็ได้เอามาฝากไว้ก็ได้
อืม ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็จดหมายฉบับนี้ก็ขอบพระคุณมากลายมือก็สวยมากเลยนะคะขอบคุณที่ยังคิดถึงกัน
อืม เราจะได้ อืม เราจะได้นำเอาข้อเสนอแนะความคิดเห็นต่างๆมาปรับปรุงนะ เราพัฒนารายการต่างๆของเราให้น่าชมมากยิ่งขึ้นนะ
อืม